ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทย จะให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดดูครับนี่คือข้าวโพดสิบเอ็ดวัน แล้วฉีดโสมแดงครับอันนี้ก็คือข้าวโพดของเฮียหนอครับเมื่อกี้ก็ที่ไปถ่ายนู้นก็ข้าวโพดหนึ่งเดือน แต่ทุกท่านมาดูครับนี่คือข้าวโพด สิบเอ็ดวันครับโน่น สังเกตไหมครับดูโน่นเสมอเป๊ะ แล้วดูสังเกตที่ใบครับเนี่ยครับนี่นี่นี่ดูใบครับใบ ใบก็จะสวยยอดจะเดินดีครับเนี่ยนี่สิบเอ็ดวันนะครับนี่ข้าวโพดสิบเอ็ดวัน โอ้โห โตเร็วไหมครับ เนี่ยครับชัดเจนครับนี่คือข้าวโพดสิบเอ็ดวันที่ใช้โสมแดง ครับผมแต่เฮียสนอจะฉีดห้าวันฉีดครั้งก็คือสิบสี่ สี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ สวยไหมครับครับผมเกษตรกรท่านใด ที่ปลูกข้าวโพดหรือปลูกพืชชนิดนี้ครับ สนใจโทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผมสุดใจส่งทั่วไทยครับสวัสดีครับ